สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนใช้คำสั่ง set block แล้วก็ fill นะครับ ก็เห็นต้นคลิปแล้วใช่ไหมว่าผมทำอะไรนะครับ ก็มีคนขอกันมาเยอะมากใน TikTok นะครับ ว่าสอนสร้างหน่อยครับ อยากทำบ้างนะครับ ได้ครับผมก็จะมาสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้น advance เลยนะครับ มาก็ไม่พูดมากเสียเวลาครับคำสั่งแรกครับก็เป็นคำสั่ง set block ใช่ไหมที่ผมใช้ ก่อนอื่นก็ต้องอ่าเรียก command block นะก็พิมพ์ give give อย่างเงี้ยตามด้วยชื่อของตัวเองนะครับ หรือจะเป็น at p ก็ได้ครับ at s ก็ได้ครับอ่ะอันนี้ชื่อผมนะ แล้วก็พิมพ์ minecraft นะ แล้วก็ตรงอันเขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรผมก็ลืมละ ถ้าเขียนว่า command block นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ อันนี้ใน Java นะครับ ที่จริงใน Bedrock หรือ Minecraft พี อี นี่ก็ทำได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เซฟมาก่อนนะครับ มารู้จักคำว่า set block นะครับ set block ก็คือการวางบล็อกในตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งนะครับอ่ะก็ใช้ไป set block ถ้าเป็นตัวหนอนสามตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะถ้าเป็นอ่ะเดี๋ยวเอาทีละอันนะ ก็เขียน Minecraft ตามด้วยชื่อบล็อกก็เป็นเอาเป็น stone แล้วกันนะครับ ถ้าเป็น Minecraft อ่ะเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสาม ลงมาครับ ก็ใช้ ไอ ดี เลขเลยก็ได้นะ แต่ Minecraft หนึ่งจุดสาม ขึ้นไปนี่ต้องใช้อย่างนี้นะครับ ใช้ใช้เลขไม่ได้ครับ อ่า อย่างนี้ปุ๊บ อ่า ก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าอยากแบบเรียกว่าเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือตัวหนอนสามตัวนี้ก็คือตำแหน่งนะครับ ก็เป็น x อันนี้ y อันนี้ z อ่า ถ้าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือมันจะขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ถ้าเป็นอ่าห้านะครับ อ่าห้า ห้าปุ๊บ มันจะขึ้นไปจากตำแหน่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปห้าบล็อกนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ อ่า สอนทีละขั้นนะ อันนี้หนึ่งครับ มันจะไปทางแกน x นะครับหนึ่งบล็อกนะครับ อันนี้ก็คือห้าล่ะ ถ้าห้า ห้าปุ๊บ ก็ไปทางแกน x ห้าบล็อกนะครับ ก็ดูง่ายๆเลย แกน x ก็เส้นสีแดงตรงนี้ครับ แกน z ไอตัวสีน้ำเงินนะ แกน y สีเหลืองนะครับ อ่า อันนี้ดูตรงเป้าตรงนี้ครับ ง่ายๆเลย จำสีอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ใครสำหรับใครที่จะทำนะครับ อ่า อันนี้พื้นฐานนะ อ่า อันนี้แกน z ไปห้านะครับ นี่มันจะไปทางหน้านะครับห้าลบห้านะครับ ลบห้าก็จะไปทางหลังครับ อันนี้มีบวกลบนะครับ อ่า ลบสามครับ อันนี้ตรงแกน y นะครับ ลบสามปุ๊บ จะอยู่ข้างล่างครับ อ่า อันนี้เข้าใจนะครับ ถ้าเป็นบล็อกคำสั่งนะครับ อ่า เป็นบล็อกคำสั่งปุ๊บก็ set block นะ มันจะบอกตำแหน่งณตรงนี้เลยนะครับ สมมติว่าผมจะใช้ command block นะครับ อ่า จะวาง อ่า อะไรสักอย่างกับตรงนี้ ถ้าอยากให้ง่ายๆนะครับ บางคนก็อาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ จำพิกัดนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง ศูนย์ สาม เก้า อย่างนี้ครับ แต่ว่าผมจะมานำเสนอวิธีที่ง่ายกว่านี้ครับ ก็คือวาง command จุดที่เราจะวางนะครับ แล้วคลิกเข้าไป แล้วเขียน set block set block set block นะครับ เอ่อ ถ้าอยากให้รวดเร็วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ กดแท็บข้างบนน่ะ เห็นไหมครับ อ่า คงไม่เห็นละ แท็บนะครับ T A B นะตรงแท็บนะครับ อ่ะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะกดไปหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อน อ่า ใช้ลูกศร อ่า ชี้ลงนะครับ แล้วกดแท็บนะครับ อ่า อย่างนี้ง่ายกว่าแล้ว แล้วก็กด Ctrl C นะครับ อ่า กด Ctrl C แล้วจะใช้ command ตรงจุดไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า ก็กลับมาละ ก็จะอยากให้วางบล็อกอะไรนะครับ อ่า เอาเป็น stone นะ stone ให้อยากให้มันพิมพ์เองนะก็กด Tab นะแท็บตรงนี้ครับ ข้างบนอ่ะ อันนี้เข้าใจนะครับ สำหรับใครที่งงครับ แล้วกดตกลงนะครับ อ่า เซตไว้ตรงนั้นใช่ไหม อันนี้ อันนี้ set block นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมมันจะวางตรงนั้นเลยนะครับ วางตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ กดอีกครั้งนะครับ อ่า อันนี้เข้าใจนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง set block destroy นะครับ ไม่รู้อ่านหรืออย่างนี้เปล่า ซึ่งมันก็แปลว่าทำลายนะครับ ซึ่งลักษณะของคำสั่งนี้ครับ ก็เป็นแบบการแทนที่นะครับทำลายบล็อกเก่าครับ แทนที่บล็อกใหม่อ่ะสมมติว่าผมจะ เดี๋ยวผมเซตตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ อ่า ใช้อันนี้เซตไว้แล้วกันนะครับ ก็ set block อ่ะ ผมก็ก๊อปมานะครับ ผมจะวางตรงนี้ครับ ก็คือการแทนที่นะครับ อันนี้ก็จะแทนที่เป็นอะไรดีครับ เอาเป็นอ่ะ stone แล้วกันง่ายๆ stone อ่ะ destroy นะครับ อ่า แล้วกดคลิกนะครับ เห็นว่าบล็อกมันจะแตกครับ นี่อย่างนี้ครับ เห็นใช่ไหมอ่า ตรงนั้นอะ อันนี้คือคำสั่ง destroy ครับ อ่านี่เข้าใจตรงกันนะครับ คำสั่งก็ใช้เหมือนแบบอันแรกเลยครับ แต่ว่าเพิ่มเข้ามาก็คือ destroy นะครับ คำสั่ง keep นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยมีผลกับคำสั่ง set block นะครับ ผมขอข้ามไปเลยนะครับอ่ะ เอา replace นะครับอ่า replace replace ก็คือเปลี่ยนบล็อกนะครับ ซึ่งก็ <laughs> ไม่น่าจะมีผลกับ set block นะครับอ่ะ replace อ่ะ คลิกไป เนี่ยมันก็เหมือนแบบอันทั่วๆไปครับคำสั่งนี้มีผลมากที่สุดก็คือ destroy ครับ keep ก็คือมันมันมีผลกับคำสั่ง fill มากกว่านะครับ กับ replace นะครับ replace คือการเปลี่ยนบล็อกนะครับ ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมครับ แค่บล็อกเดียวนะครับ <laughs> นะอ่ะก็ข้ามไปคำสั่ง fill เลยครับอ่าคำสั่ง fill นี่ก็เอาพื้นฐานก่อนนะครับ fill คือการเติมนะครับ ซึ่งเติมได้ไม่เกินนะครับ ประมาณ สามหมื่นสองพัน กว่าบล็อกนะครับ อันนี้ไม่เกินนะครับเอ่อวิธีการใช้ของมันนะครับก็คือทับ fill อย่างนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็ก๊อปไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สองตำแหน่งครับ อ่าตำแหน่งแรกผมเซตไว้ตรงนี้นะครับอ่าตำแหน่งที่สองผมจะเซตประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ อ่าก็กด Ctrl V อันนี้ตำแหน่งที่เรายืนอยู่ครับ ก็คือมันจะเติมตั้งแต่ อ่าจุดตรงนู้นนะครับ ตรงบล็อกทองที่ผมวางอยู่ เติมมาถึงตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ พิมพ์ชื่อบล็อกครับ ว่าจะเอาบล็อกอะไรนะครับ ก็เป็น stone นะครับ stone ปุ๊บ นี่เห็นไหม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เติม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บล็อกนะครับ ย้ำนะครับ ไม่เกิน สอง ยกกำลัง สิบห้า นะครับ หรือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บล็อกนะครับ ไม่เกินนะครับ อ่า ถ้าเกินล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะเอาแบบเยอะๆเลยนะครับ อ่า เยอะๆเลย เยอะๆเลย ตำแหน่ง ตัวหนอนสามตัวนี่ก็คือรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร ก็คือตำแหน่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหม สูงสุด สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บล็อกนะครับ มันจำกัดนะครับ อันนี้ที่ระบุก็คือมันจะเติมประมาณแสนกว่านะครับ <laughs> มันก็เป็นห่วงคอมนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็ทราบแล้วใช่ไหมว่ามันใช้ยังไงนะครับ อันนี้ถ้าจะใช้กับบล็อกคำสั่งล่ะครับ อันนี้ก็ต้องมานั่งจดอีกแล้วนะครับ จด ตำแหน่งนี้นะครับ อ่า จด อ่า หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม หนึ่งศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าสาม นะครับ อ่า แล้วเก็บไว้นะครับ แล้วก็ไปจดอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ที่ หลายคนทำนะครับ อ่า ตำแหน่งนี้ก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าห้า หนึ่งสองเจ็ด สองศูนย์สองเจ็ด นะครับ อ่า แต่ว่ามันมีวิธีง่ายกว่านี้นะครับ คือง่ายๆคือเอาคำสั่งครับ บล็อกคำสั่งครับ มาวางไว้ตำแหน่งที่เราจะวางครับ หรือตำแหน่งที่เราจะเติมนะครับ ปุ๊บ คลิกเข้าไป fill ปุ๊บ ตำแหน่งนี้ กด Ctrl A Ctrl C อ่ะก๊อปวางเลย แล้วก็จะมา อ่าตำแหน่งนี้นะครับอ่าต่อขึ้นมา ปุ๊บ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 เออเยอะไป อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บ กด Ctrl V แล้วกด Space Bar แล้วก็ คลิกก็ได้นะครับอ่าคลิกเลย แล้วก็กด Ctrl A Ctrl C นะครับอ่าก๊อปมาเลย แล้วไปวางตำแหน่งที่เราจะกดนะครับ อ่า ตรงนี้แล้วกัน แล้วกด Ctrl V แล้วตามด้วยชื่อบล็อกครับอ่าทำเหมือนอันแรกเลยครับ อ่า กดตกลงนะครับ อ่าแล้วแล้วมาดูผลครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ ง่ายใช่ไหม โอเค ถ้าจะลบล่ะครับก็ R ไปเลยอากาศนะครับ นี่ แล้วมันก็จะหายไปเลยนะครับ อันนี้ก็มีเกินมานิดหน่อยครับช่างมันเถอะครับ คำสั่ง fill destroy ครับ ก็เหมือนอ่ะคำสั่ง set block destroy แหละแต่ว่าอันนี้ก็แบบ จำนวนมากครับแบบแทนที่นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่า stone นะครับ stone อย่างนี้นะครับ แล้วกดคลิกครับ เออทำไมมัน <laughs> เป็นอย่างนี้เอออันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ นะ อ๋อ ยังไม่ใส่นี่เอง ปุ๊บโอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้ผมค้างครับผมค้าง อย่าหาทำนะครับเยอะๆขนาดนี้ <laughs> คือคือมันเยอะครับมันมันค้างนะครับผมก็นะน่าจะรู้กันแล้วก็คือมองภาพง่ายๆนะครับก็คือมันจะทุบบล็อกเก่าแล้วก็แทนที่บล็อกใหม่เข้าไปนะครับเมื่อกี้ค้างไปเลยนะครับ <laughs> แล้วมาต่อที่คำสั่ง fill hollow นะครับมันเป็นคำสั่งที่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษานะครับมันคืออะไรอ่ะ ลอง มาดิรู้สึกว่าทางในกลวงครับอ่าใช่ด้วยก็คือมันจะแบบสร้างแบบสี่เหลี่ยมนะครับอ่าก็เหมือน fill ธรรมดานั่นแหละแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ ข้างในกลวงนะครับ อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่ามันมันคืออะไรนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือข้างในกลวงนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งคลิปนะครับก็คือเป็นคำสั่งแบบเติมบล็อกเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ก็คือ ข้างในมันยังกลวงอยู่ใช่ไหมเนี่ยข้างในยังกลวงอยู่ ผมจะเติมบล็อกเพชรเข้าไปนะครับ มันก็คือมันก็คือการเติมบล็อกที่แบบเป็นช่องว่างนะครับเอาง่ายๆไปบล็อกอ่า diamond นะไดผมก็อธิบายไม่ถูกครับทำให้เห็นภาพเลยแล้วกันนะครับอ่า อย่างนี้ครับ ปุ๊บ อ่าเห็นไหมสังเกตว่ามันจะเติมบล็อกที่ ว่างๆอยู่นะครับนะ อันนี้ get ใช่ไหมว่ามันใช้ยังไงนะครับนี่ มันจะเติมบล็อกเข้าไปข้างในครับ ถ้าตรงไหน มันว่างหรือมันกลวงมันก็เติมเข้าไปครับเติมเข้าไปให้เต็มเลยนะครับข้างในนะครับอ่ะต่อไปเป็นคำสั่ง fill outline นะครับซึ่งมันก็คล้ายกับอันนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือมันจะเติมเฉพาะบล็อกด้านนอกครับอันนี้ก็คือเติมอ่าข้างในครับอันนี้เติมด้านนอกครับ อย่างเช่น Minecraft เอ่อ เอา Diamond นะ Diamond Diamond Block อ่ะ เอาลายครับนี่ อันนี้เปลี่ยนแค่เฉพาะด้านนอกครับอ่าด้านในก็เป็น stone เหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันใช้ยังไง ต่อไปคำสั่งสุดท้ายนะครับเป็น fill replace นะครับก็คือคำสั่งเปลี่ยนบล็อกนะครับวิธีการใช้นะครับก็ mark จุดจุดที่เราจะเปลี่ยนบล็อกนะครับอ่าก็ mark ไว้แล้วใช่ไหมก็จุด นี้กับจุดนี้นะครับผมจะเปลี่ยนใบไม้ต้นนี้ครับเป็นเป็นบล็อก diamond นะครับ อ่า ก็ พิมพ์ชื่อบล็อกที่เราจะเปลี่ยนนะครับได diamond นะ พิมพ์ชื่ออันนี้บล็อกที่เราจะเปลี่ยนนะครับ และ replace อ่ะ replace นะฮะ อันนี้ก็ต่อไปก็เป็น บล็อกที่ต้องการจะเปลี่ยนให้เป็น diamond นะครับก็คือใบไม้นะครับ อ่าใบไม้นะครับ อย่างนี้ครับ กดปุ๊บเห็นปะมันจะเป็นบล็อก diamond เลยนะครับเนี่ยอีกครั้งนะครับอันนี้บล็อกที่จะเปลี่ยนนะครับอันนี้บล็อกที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเป็น บล็อกอะไรบล็อกทองครับอ่า gold gold block นะครับ จะเปลี่ยนเป็น gold block นะครับ อันนี้บล็อกที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ อ่ามาครับ diamond block นะครับ อย่างนี้ ปุ๊บเห็นปะเป็นบล็อกทองแล้ว อ่าก็น่าจะใช้เป็นแล้วใช่ไหมว่า แต่ละคำสั่งนี้มันใช้กันยังไงนะครับนะ หลักๆที่ผมใช้ในการทำคลิปใน TikTok นะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเพิ่มเติมของผมก็คือแบบ ยังไงอ่ะอ่ะอันนี้สอนขั้น advance นะครับถ้าเพิ่มเติมของผมนะครับผมจะจริงๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เขียนเองนะครับจริงๆแล้วผมก๊อปมาจากเน็ตนะครับว่าเอ่อการเขียนมันยังไงครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเองนะครับนะวิธีการค้นหาที่จะใช้คำสั่งนะครับก็ใช้ fill หรือจะใช้ setblock นะครับอ่ะก็พิมพ์ไปจะ setblock อะไรล่ะป้ายครับก็ เอ่อ อะไรนะ S I อ่า setblock sync size อะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้เป็นป้ายนะครับเป็นป้ายแบบ ให้มันวางแล้วก็เป็นตัวหนังสือเลยนะครับนี่ครับก็เป็น Minecraft Oak นะครับ เอ่อ ให้มัน ไปทางขวาสัก ไปทางซ้ายสักห้าบล็อกแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมาปรับเปลี่ยนนะครับก็อันนี้เป็น อะไรไม้ขาวอะอันนี้เป็นป้ายไม้ขาวนะครับนี่ rotation อันนี้ก็คือ อ่าจุดที่เราจุดที่มันหมุนนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับอันนี้แบบสอนขั้น advance เลยนะครับ อันนี้คำสั่งนี้มันใช้ไม่ได้กับทุกอันนะครับใช้แค่ป้ายอย่างเดียวนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ อันนี้โล rotation ถามว่างงว่าเออทำไมมีหลายเลขจังนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถึงสิบสาม สิบสี่เลยนะครับ มันก็คือการหมุนตรงนี้ครับอ่าหนึ่ง อันนี้หนึ่งครับสองนี่สองอย่างนี้ครับ สามอย่างนี้สี่อย่างนี้นะครับอ่ามันจะประมาณนี้ครับ ถ้าหนึ่งก็คือ ก็ตามที่เห็นนะ ถ้าอยากจะใช้ครับต้องอ่าก๊อปมาก่อนแล้วก็ลองวางครับมันจะเป็นยังไง อันนี้หนึ่งครับโอ้ เดี๋ยวทำไมมันมองไม่เห็นอะไรเลยวะ ลองเขียนก่อนอันนี้เทคหนึ่งก็คือจากที่ผมแปลคำสั่งนี้มานะครับก็คือบรรทัดที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือบรรทัดที่หนึ่งเขียนอะไรนะครับเขียนแบบจุดๆๆแล้วกันนะอ่ะอย่างนี้บรรทัดที่สองนะครับนี่แท็กสองก็คือบรรทัดที่สองอันนี้ก็คือบรรทัดที่สองนะครับได้เขียนอ่าสวัสดีครับอ่ะอย่างนี้นะครับระวังใหม่ ผมว่ามันอยู่ที่ Resource Pack ของผมนั่นแหละนะ เอา เอา Resource Pack ภาษาไทยออกนะ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะโอเคอ่ะเห็นละนี่ครับ Hello นะครับนี่อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนได้ครับตรงนี้อันนี้ผมก๊อปเขามานะครับผมก็มาปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับ อ่าจะพิมพ์พิมพ์ว่าสวัสดีครับนะครับสวัสดี อันนี้ก็คือยังเป็น Hello อยู่ใช่ไหมวางปุ๊บอ่าเป็นสวัสดีครับเห็นไหมครับถ้าอยากเพิ่มบรรทัดล่ะครับก็ ก็เขียนต่อนะครับอันนี้ก็ ลองไปประยุกต์ใช้เองนะครับ ก็ จุดมาอย่างนี้ ปุ๊บ อ่าอันนี้แท็กสามนะครับก็คือบรรทัดที่สามนะครับผมก็เขียนต่อมานะครับ เออ ผมควร <laughs> หมุนมาทางหน้าหน่อยนะครับ หมุน เท่าไหร่ดิสิบ สิบปะ ปุ๊บ เห็นไหมครับว่าบรรทัดที่สามมันจะเพิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมนี่ตรงนี้ตามที่ผมเขียนเลยอันนี้บรรทัดที่สามตัวหนังสือนะครับมันมีสี่บรรทัดนะครับจะเพิ่มบรรทัดที่สี่นะครับของป้ายนะครับก็ พิมพ์ต่อไปครับ อันนี้อยู่ในคำสั่ง setblock อยู่นะครับคำสั่ง setblock ของป้ายนะครับอ่าอ่าที่เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่ออันนี้ก่อนนะครับ T E X T บรรทัดที่สี่บรรทัดที่สี่นะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายนี้นะครับ แล้วก็ ฟันหนูข้างบนนะครับ slash ฟันหนู อย่างนี้ครับ บรรทัดที่สี่อันนี้ก็เป็นข้อความนะครับ อ่าจะอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่า ทับนะครับ แล้วก็เอ่อฟันหนูสองอันนะครับน่าอย่างนี้ อันนี้บรรทัดที่สี่นะครับ ปุ๊บ เอ้าทำไมไม่ขึ้น ต้องทุบก่อน <laughs> ปุ๊บ อ่า อย่างนี้ครับ นี่ก็ครบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ท่านแรกนะครับก็เป็น อ่า อะไรนะ นี่ครับ เป็นขีดๆนะครับบรรทัดที่สองก็ผมก็เขียนว่าสวัสดีครับนะครับบรรทัดที่สามก็เป็นนี่ครับ ก็ขีดๆครับบรรทัดที่สี่ก็ เป็นอ่า เครื่องหมายดอกจันนะครับ อันนี้ก็คือแบบใช้คำสั่งแบบ destroy clip replace นะครับ อ่า ก็เป็น destroy นะครับ อันนี้ แล้วแต่เลยนะครับ หวังว่าจะไม่งงกันนะครับ ตรงนี้ อันนี้หมุนไป เจ็ด ปุ๊บ นี่ครับ ถ้าเป็น destroy นะครับ มันจะแทนที่อย่างนี้ครับ ปุ๊บ อ่า จะมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ เวลาแบบเดินเดินไปแบบมีบล็อกแตกอะไรอย่างนี้ครับ มันจะดูสวยงามครับ ถ้าใช้ destroy ต่อท้ายอย่างนี้ครับ โอเค เอาเป็นว่าน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าที่สอนไปนะครับ <laughs> น่าจะเข้าใจกันใช่ไหม ก็ คร่าวๆก็มีแค่นี้แหละนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับช่องผมด้วยครับ ใครสงสัยอะไรก็ทักเฟซผมมานะครับ หรือ Discord แต่คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ